ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาพบกับไอเชียงครับอีกครั้งหนึ่งนะครับผม วันนี้ผมก็จะพามาแก้วิธีที่เราได้รับเน็ตตัว 4G หรือ 5G ช้านะครับผม ก็วิธีทำนะครับ ขั้นแรกก็เข้ามาในการตั้งค่า แล้วก็ตัวจัดการซิมนะครับผมเรากดไปที่เครือข่ายมือถือนะครับผม แล้วก็เลือกชื่อ Access Point นะครับ แล้วเราก็กดเพิ่มด้านบนนะครับ แล้วก็ตัวนี้เราก็จะตั้งชื่อตัวของเรานะครับ ผมก็ตั้งไว้ High Speed นะฮะก็ต่อมาเราก็ตั้งตัว APN นะครับ ก็สามารถตั้งตามผมได้เลยนะครับ แล้วก็ตั้งตรง proxy นะครับผม ตั้ง 203.170.22 นะครับ แล้วก็ 9 แล้วก็.34 นะครับผม แล้วกดตกลงได้เลยนะครับก็ต่อมามาตั้งค่าตรงพอร์ตนะครับ ใส่เลข 8080 นะครับผม ตรงโปรโตคอล APN นะครับ เลือก IPv4/IPv6 นะครับ แล้วก็ต่อไปก็คือชนิดของ APN นะครับผม มันจะเป็น default นะครับผม ให้ลบออกนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น SUPL นะครับ ก็แค่นี้ก็ตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ให้เลือกตรง High Speed นะครับ ที่เราตั้งมาใหม่นะครับผม ก็เดี๋ยวลองไปวัดความเร็วกันดูกันเลยนะครับผม ความเร็วก่อนหน้านี้ที่วัดได้มันได้แค่ 16-17 นะครับผม นี่ตัวใหม่ความเร็วของเราไป 34 36 นะครับ ก็เร็วกว่าอันเดิมเท่าหนึ่งนะครับผม แต่วิธีนี้อาจจะใช้ไม่ได้กับทุกเครื่องนะครับ เครื่องที่ผมทำก็จะเป็นเครื่อง S10 นะครับ เน็ตของ ais นะครับผม ก็ไงเพื่อนๆลองไปทำดูนะครับ ไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ